สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินค่ะ จะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะ ซึ่งจะเป็น Luxury Pool Villa เลยนะคะ อยู่ใจกลางเมืองหัวหินเลยค่ะ ตรงนี้นะคะห่างจากห้างบลูพอร์ตนะคะ ประมาณ 900 เมตรเท่านั้นค่ะ หรือว่าเราจะไปชายหาดทะเลนะคะ ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเลยค่ะสำหรับบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ๆ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ พื้นที่ของบ้านหลังนี้นะคะ 111.2 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ 222 ตารางเมตรเลยค่ะ มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีดาดฟ้านะคะ ไว้ชมวิว 360 องศาของหัวหินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูฟังก์ชันในตัวบ้านกันเลยนะคะ สำหรับประตูนะคะของเขาจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนนะคะ เปิดได้นะคะ ทางเข้าบ้านของเขาเปิดได้2ฝั่งค่ะ ฝั่งนี้สำหรับรถนะคะ เข้าแล้วก็ด้านนี้ค่ะสำหรับคนเข้าตรงนี้นะคะได้เลยค่ะ สำหรับบ้านในโครงการนี้นะคะ เขา private มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีเพียง 8 หลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ ประตูทางเข้าของเขานะคะ เป็นประตูอัตโนมัติค่ะ มีรีโมทคอนโทรลให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับทางเข้าบ้านนะคะของเขาเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เมื่อเข้ามานะคะ จะเป็นบริเวณที่จอดรถค่ะ รองรับการจอดรถได้ 2 คันกว้างๆเลยนะคะ สามารถเปิดประตูได้เลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ เขาปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เสาแต่ละเสาของเขาก็จะมีหินตกแต่งนะคะ ให้ความหรูหรา luxury เลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพามาชมบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลยค่ะ สำหรับบริเวณหน้าบ้านนะคะ ของเขามีจุดนั่งเล่นนะคะ จุดพักผ่อนบริเวณนี้ค่ะ เป็นพื้นที่กึ่ง outdoor นะคะ สามารถนั่งเล่นนะคะ นั่งชมสระว่ายน้ำได้ ด้านบนมีพัดลมเพดานให้เรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ4คูณ10 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นระบบน้ำล้นนะคะ หรือว่า overflow ค่ะ แล้วก็ระบบของสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะคะ ด้านล่างปูกระเบื้องไว้นะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ ตัดกับสีน้ำเป็นสีฟ้าเลยค่ะ ด้านบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ terrace นะคะ กว้างๆเลยค่ะ เราสามารถนั่งเล่นนะคะ หรือว่าปาร์ตี้บริเวณริมสระว่ายน้ำกันได้เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำของเขานะคะ ก็จะมีเป็นม่านนะคะ เป็นม่านน้ำตกค่ะ เปิดมานะคะ ให้ได้ยินเสียงน้ำตก เป็นบ้านสำหรับพักผ่อนจริงๆเลยค่ะ สำหรับบริเวณหลังม่านน้ำตกนะคะ เราก็จะมีเป็นตัว shower สำหรับล้างตัวนะคะ บริเวณภายนอกค่ะ สำหรับไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะเขามีดาดฟ้านะคะด้านบนเดี๋ยวเปิ้ลพามาชมค่ะเดี๋ยวพาไปชมบริเวณรอบๆบ้านกันก่อนเลยค่ะ บริเวณรอบบ้านนะคะเขาปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนอกนะคะบริเวณนี้ค่ะยังมีห้องน้ำนะคะซึ่งจะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกผู้ที่ใช้งานบริเวณด้านนอกนะคะ สำหรับบริเวณหลังบ้านนะคะห้องนี้จะเป็นห้องปั๊มน้ำนะคะสำหรับสระว่ายน้ำค่ะแล้วก็เขามีถังเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะเตรียมไว้ให้ค่ะมีแท็งน้ำปั๊มน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบ้านหลังนี้เขาเป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อม furniture พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันเลยค่ะ สามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะบริเวณหลังบ้านนะคะที่เปิ้ลชอบมากๆเลยคือเขายังมีพื้นที่นะคะเราสามารถนั่งเล่นบริเวณหลังบ้านได้อีกจุดหนึ่งค่ะจัดเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะปลูกหญ้าไว้ให้ริมรั้วเนี่ยค่ะเขาก็กั้นเป็น รั้วที่สูงนะคะสามารถบังสายตาแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวมากๆเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขาติดตั้งรางน้ำนะคะไว้ให้รอบๆแล้วนะคะมีจุดลงน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมบริเวณภายในตัวบ้านกันเลยค่ะตามมาค่ะ สำหรับประตูของเขานะคะจะเป็นประตูกระจกค่ะแล้วก็กรอบเป็น UPVC นะคะเปิดออกได้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะมีทางเข้าหลายทางมากๆเลยนะคะทางเข้าหลักเนี่ยค่ะเป็นด้านนี้นะคะเมื่อเข้ามาค่ะก็จะพบกับบริเวณห้องโถงนะคะซึ่งเขาจัดแบ่งฟังก์ชันให้เป็น3ฟังก์ชันโดยฟังก์ชันแรกนะคะจะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะซึ่งจะเป็นครัวในบ้านครัวยุโรปนะคะเขา built-in นะคะพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะด้านนี้นะคะก็จะสามารถวางตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะเปิด2ประตูแบบนี้ได้เลยนะคะเขาให้ตู้เย็นเป็นแบรนด์ Electrolux ไว้ให้ค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็น เตาไฟฟ้านะคะพร้อมฮูดดูดควันค่ะของฮาฟาเร่นะคะด้านบนเก็บของได้เยอะเลยนะคะเก็บอุปกรณ์ค่ะมีซิงค์นะคะสำหรับล้างจานแบบนี้ค่ะของฮาฟาเร่ทั้งหมดเลยค่ะ มีเครื่องล้างจานนะคะ เตรียมไว้ให้แล้วค่ะด้าน top ด้านบนเป็นหินนะคะเป็นหินอ่อนสีขาวแบบนี้ค่ะมีไมโครเวฟนะคะเตาอบค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเก็บอุปกรณ์เก็บของได้เยอะเลยค่ะ สำหรับครัวยุโรปนะคะเขาก็จะมีบริเวณ island นะคะให้เตรียมของอุปกรณ์ตรงนี้ได้ด้วยค่ะถัดมานะคะเป็นโต๊ะนะคะวางโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารนะคะตรงนี้ได้6ที่นั่งเลยค่ะตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะคะด้านบนเป็นโคมไฟระย้าค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ จะเป็นบริเวณพักผ่อนค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนรับแขกค่ะ สามารถตั้งโซฟาขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะมีทีวีนะคะ ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับ built-in เป็นลายไม้นะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่น homey homey มากๆเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขาก็ติดแอร์ไว้ให้ทั้งหลังแล้วค่ะ เป็นแบรนด์ของไดกินนะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ สิ่งที่เปิ้ลชอบอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ด้านบนนะคะเขาเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะคะ ให้ความหรูหรา luxury มากๆเลยค่ะ แล้วก็จากจุดบริเวณโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ สามารถเปิดออกไปเชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ ไปยัง terrace ตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะมีประตูค่ะที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณครัวไทยด้านนอกค่ะ ซึ่งครัวไทยเนี่ยสามารถจะทำอาหารแบบจัดเต็มได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเขามีซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปูกระเบื้องนะคะที่ผนังค่ะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีเตาแก๊สไว้ให้ค่ะ มีบริเวณนี้ค่ะจะมีเครื่องซักผ้าให้นะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้มาติดตั้งค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมบริเวณโซนพักผ่อนกันเลยค่ะ เป็นห้องนอนนะคะสำหรับห้องนอนแรกค่ะ ที่เปิ้ลจะพาเข้ามาชมเป็นห้องนอนขนาดรองของตัวบ้านนะคะ ซึ่งไม่ได้เล็กเลยนะคะ เป็นห้องนอนกว้างๆเลยค่ะ เขาเตรียมอุปกรณ์ให้ครบครันเลยนะคะ furniture ก็จะมีเตียงนะคะ ขนาด 6 ฟุตค่ะ ก็วางเตียงขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ มีตู้เสื้อผ้า built-in ค่ะโต๊ะเครื่องแป้ง built-in นะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็บริเวณปลายเตียงนะคะ ก็ยัง built-in ชั้นวางทีวีไว้ให้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ มีแอร์ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยทุกห้องเลยค่ะ รวมถึงผ้าม่านด้วยนะคะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ จุดเด่นของเขาค่ะ จะมีประตูที่เปิดออกไปเชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ อากาศดีลมพัดเย็นมากๆเลยค่ะ สำหรับถัดไปนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ห้องน้ำเขากว้างมากๆเลยค่ะ ที่เปิ้ลชอบนะคะ ห้องน้ำเขากว้างทุกห้องเลยค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้ครบครันเลยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ของ American Standard ค่ะ มีอ่างสำหรับล้างหน้านะคะ ด้านล่างเก็บของเก็บอุปกรณ์ได้เยอะเลยค่ะ top เป็นหินแกรนิตค่ะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ด้านนี้เขาก็จะเบิ้ลไว้นะคะสำหรับวางของอุปกรณ์ได้ค่ะ เขากั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ เป็น partition แบบนี้ค่ะ ปูกระเบื้องไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะมีตัว hand shower rain shower นะคะ ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ มีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นไว้ให้ด้วยนะคะ ด้านนี้ก็วางของแชมพูสบู่ได้เยอะเลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งเปิ้ลมองว่าห้องนี้ค่ะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เพราะว่าเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ วางเตียงขนาด King Size นะคะ เป็นเตียง 6 ฟุตค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ ด้านข้างเตียงเลยค่ะ แล้วก็เขามีตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ก็คือ built-in ให้ไปจนจรดถึงฝ้าเพดานเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยนะคะ จัดเต็มได้เลยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้นะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ปลายเตียงค่ะ เขาก็จะ built-in นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ลายไม้แบบนี้เลยนะคะ สามารถ วางเก็บของเก็บอุปกรณ์ตรงนี้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมีประตูที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ภายในห้องนอนค่ะ เขามีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ก็จะตกแต่งคล้ายๆกันเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญคือเขามีปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ มีกระจกขนาดใหญ่เลยค่ะ มีสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ สำหรับโซนอาบน้ำนะคะ ของเขาก็จะลด step ลงมานะคะ1 step ค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ อาบน้ำไม่อึดอัดเลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนสุดท้ายค่ะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ เพียงแต่ว่าห้องนี้ค่ะเขาไม่ได้มีประตูที่เชื่อมต่อไปยังสระว่ายน้ำห้องนอนนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนกว้างๆเลยค่ะ วางเตียงขนาด king size เนี่ยค่ะได้อย่างสบายๆเลยมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ เขาก็จะมี ตกแต่งเช่นเดียวกันเลยค่ะ ก็จะมี built-in นะคะ ชั้นวางทีวีไว้ให้ค่ะ มีแอร์ติดตั้งไว้ให้ครบครันเลยนะคะแล้วก็ห้องนี้ก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้แบบนี้เลยค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้นะคะ แล้วก็ห้องนอนนี้ค่ะ เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวเช่นเดียวกันเลยค่ะ เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะ เขาตกแต่งห้องน้ำเหมือนกันค่ะทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็จุดไฮไลท์ของหลังนี้นะคะ ที่เปิ้ลชอบมากๆเลยค่ะ เขามีพื้นที่บริเวณดาดฟ้านะคะ พื้นที่ระเบียงกว้างๆเลยค่ะ มีบันไดเดินขึ้นมานะคะ ด้านบนนะคะ เขาปูกระเบื้องไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูกระเบื้องไว้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ มีตรงนี้ค่ะเขามีเคาน์เตอร์นะคะสำหรับล้างอุปกรณ์ล้างของบริเวณนี้ได้นะคะ เราสามารถจัดปาร์ตี้นะคะ ตั้งโต๊ะนั่งเล่นรับประทานอาหารบริเวณนี้ได้เลยค่ะกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถเห็นวิวค่ะวิวหัวหินนะคะ ทั้งวิวภูเขานะคะ ถ้าไม่มีตึกบังตรงนู้นเราเห็นทะเลเลยค่ะ เพราะว่าใกล้มากๆเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีราวกันตกนะคะ แล้วก็มีกระจก temper กั้นไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยนะคะ คือวัสดุของเขานะคะ ใช้วัสดุคุณภาพทั้งหลังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ภายในนะคะของเขา skim coat ทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็จุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ บ้านของเขาค่ะใกล้ทะเลมากๆเลยนะคะ ห่างจากทะเลตรงนี้ค่ะ ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ทีมงานฝ่ายขายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะกับบ้านสวยๆในทำเลหัวหินปรานบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะ